สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับผมนะครับเซียน ไทบ้านนะวันนี้เซียน ไทบ้านก็จะพาเพื่อนๆนะมาดูพระเหรียญ หลวงปู่ดุลย์นะครับวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่เป็นเหรียญยอดนิยมของภาคอีสานอีก เหรียญหนึ่งนะครับที่สร้างปีสองสี่นะเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ก็ได้รับความนิยม อยู่นะครับน่าสะสมนะ อ่ะถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่เพื่อนๆดู รายละเอียดโดยรอบก่อนนะนี่ พระเป็นหลวงปู่ดุลนะครับแล้วก็ดูความคมนี่ความตึงผิวนะดูภายนอกก่อน ถ้ามันเข้าเขานะครับดูด้วยสายตาเปล่าเข้าเขาเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะ มามาเพื่อนๆนี่เห็นไหมชัดไหมครับชัดนะเดี๋ยวผมจะพยายามไปช้าๆนะครับแล้วก็จะพยายามมือนิ่งๆนะเพื่อนๆอย่าให้เพื่อนๆดูเป็นนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะดูจบคลิปนี้เพื่อนๆเดินสนามเจอซื้อชี้ขาดได้เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับดู ถ้าเจอนะครับหนึ่งก็คือดูเอานี่ก่อนละกันดูพื้นเหรียญเนี่ยพื้นเหรียญต้องคมๆนะเพื่อนๆคมดูยังไงมีแต่คนบอกว่าคมนะคมเขาดูยังไงนี่เพื่อนๆก็เอียงใส่ไฟนิดนึง นี่เห็นไหม เส้นสาดกระจายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยในไม้นะครับนี่เหรียญตึงๆมันจะมีเส้นพวกนี้เส้นสาดกระจายนะนี่แบบนี้นะครับที่มันวิ่งออกไปที่ขอบเหรียญนะ แล้วก็ผิวเหรียญเนี่ยเขาจะเรียบตึงเห็นไหมนี่นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่า เหรียญตึงนะนี่ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะดูตึงๆแบบนี้สองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะ ดูความคมนี่เห็นไหมมีเม็ดตา มีเม็ดตา นี่ใต้เม็ดตาก็จะมี เส้นเห็นไหมครับเนี่ยคมๆเส้นคมๆแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญตึงนะครับ นะต่อไปเพื่อนๆดูอะไรเพื่อนๆก็นี่มาดูแถวจีวรนะครับ ความตึงนี่นี่เส้นเหล่านี้ติดเห็นไหมครับเนี่ย เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็คือเส้นที่เกิดจากการปั๊มนะครับ นะแล้วก็ช่างเขาแกะบล็อกแม่พิมพ์ได้มีความละเอียดนะเวลาปั๊มมาเนี่ยมันก็จะมีเส้นเหล่านี้ติดนะครับนี่ในร่องจีวรนะคมๆแบบนี้เลย นี่ นี่คมๆแบบนี้เลย เนี่ยแถวนี้ก็จะมี เส้นสาดกระจายเส้นขนแมวให้เห็นนะครับ นี่คมๆนะต่อไปเพื่อนๆดูอะไรอีกนะครับเพื่อนๆพลิกมาด้านหลังนะพลิกมาด้านหลัง อ่ะด้านหลังก็ดู ดูคมๆเหมือนเดิมละครับดูเส้นสัตว์กระจายดูความคมอ่ะซูมนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันจะคมๆนี่คมมากแล้วก็จะมีเห็นไหมมีเส้นสาดกระจายวิ่งไปพื้นเหรียญแบบนี้นะครับนี่เส้นสาดกระจาย นี่ นะ เจอแบบนี้เพื่อนๆเนี่ย เขาเรียกว่า แทบจะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนี่ นะผิวตึงๆคมๆแบบนี้ นะตัวหนังสือเนี่ยเขาจะตั้ง นี่แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ตัวหนังสือเขาจะตั้งนูนเด่นเลยนะ นี่เห็นไหมครับตัวเป้งๆเลยตัวหนาๆเลย ติดแบบนี้นะครับ นะ อ่ะต่อไปดูตรงไหนอีกนะครับเพื่อนๆดูความคมแล้วนะนี่เขาให้ดูเนี่ยครับหูหน่อยอ่าหู รูเจาะนะครับเพื่อนๆนี่รูเจาะนะมันจะปลิ้นเห็นไหมเขาจะเจาะด้านหน้านะครับทะลุมานี่ด้านหน้านะเจาะฝั่งนี้ ทะลุมาแล้วก็มันจะปลิ้นเห็นไหม ปลิ้นเล็กน้อยนี่เอียงอย่างนี้เห็นเลย มันจะนูนขึ้นมาเล็กน้อยจาก จากที่เจาะนะนี่ปลิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะต่อไปเพื่อนๆก็ดู นี่ขอบตัดเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ขอบตัดดูง่ายจบง่ายนะอ่ะผมจะ ชี้ให้ดูอย่างนี้นะครับขอบตัดเหรียญรุ่นนี้นะเขาจะนะครับนี่เขาจะดูกันตรงนี้ นี่นะครับมันจะเป็น เหมือนจะเป็นบ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะลึกลงไปนะครับแล้วก็มันจะเป็น ร่องตรงนี้นี่ร่องลึกๆคมๆนี่ร่องลึกๆตรงนี้นะครับแล้วก็ ใบตัดมันจะหยาบคล้ายๆขอบสตังค์นะเพื่อนๆนึกดูเหรียญสตังค์นะครับนี่มันจะหยาบ นะ หยาบคมนะนี่นะครับมันจะตัดแบบนี้นะ นะครับใบตัดหยาบๆคมๆ มีร่องตรงนี้นะแล้วก็ เวลาตัดนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขาดนี่แบบนี้ร่องคมเหมือนอันนี้เป็นเหมือนขอบสตังค์นะเพื่อนๆจากนั้นมันก็จะตัดฉีกเนี่ยมันก็จะมีรอยฉีกขาด ของการตัดเหรียญนะครับนี่แบบนี้นะ แบบนี้เลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆหันมานี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะ นี่เห็นไหมรอยตัดมันจะหยาบ หยาบตัดฉีกขาดแบบนี้ นะครับนี่ แล้วก็บริเวณนี้ชัดเจนมากเลยเนี่ยเหมือนขอบสตังเลย นี่ นะครับนี่ เห็นไหมรอยตัดเพื่อนๆไปดูเหรียญสตังค์นะนะครับมันจะลักษณะเดียวกันแต่อันเนี้ย เขาเรียกเขาเขาเปรียบเทียบนะครับ เขาเปรียบเทียบก็คือคล้ายๆกับขอบสตังค์แล้วก็ใบตัดก็จะหยาบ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 เวลาตัดลงมาก็จะฉีกขาดนี่รอยฉีกขาดเล็กน้อยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนะ นะครับดูตามผม ตามนี้นะครับก็เดินซื้อในสนามได้เลยนะเพื่อนๆปัจจุบันก็ไม่แพงนะ ก็ยังไม่แพงนะครับก็ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับส่งภาพเข้ามาทาง ไลน์ ทาง Facebook หรือโทร รายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับนะสำหรับ ช่องเซียน ไทบ้านก็มาแบ่งปันวิธีการดูพระแท้กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กันไว้หน่อยนะครับ